สวัสดีครับมหาเศรษฐีทุกท่านครับ ในการทำธุรกิจเครือข่าย ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จเราจะต้องมีระบบ เพราะระบบเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับเครื่องมือ ที่สามารถพัฒนาตัวเราตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงคำว่าสำเร็จเนี่ยต้องทำอะไรกันบ้าง เพราะวันนี้ การที่เรามาทำธุรกิจเครือข่ายแรกๆเนี่ยเราไม่มีความรู้เราไม่มีทักษะ เราไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจนี้เลย ดังนั้นก่อนเข้ามาทำธุรกิจนี้ขาดความรู้ แล้วถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ โอกาสสำเร็จมันก็ยาก ดังนั้นวันนี้ระบบ จึงเปรียบเสมือนกับคานผ่อนแรง ที่ทำให้เราเนี่ยลัดขั้นตอน สู่ความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายนี้ได้ แล้ววันนี้องค์กร The Pink ของเราก็มีระบบ ซึ่งผมเรียกระบบนี้ว่าหกวงกลมสู่ความสำเร็จครับ วงกลมวงที่หนึ่ง เรียกว่าการขายสินค้ากับการชวนคนซึ่งวงกลมนี้แหละครับเป็นวงกลมที่สำคัญมากๆเลย นะครับเพราะว่าการขายสินค้ากับการชวนคนมันคือหน้าที่ของแต่ละบุคคลนั่นคือหน้าที่ของเราหรือคือหน้าที่ของคุณเอง ไม่ได้เป็นภาระของ upline ซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่ทำธุรกิจขายแล้วล้มเหลวมาตลอดก็เพราะว่าไม่รู้หน้าที่ นะครับไปเข้าใจผิดคิดว่าการขายสินค้ากับการชวนคนคือหน้าที่ของ upline ที่ชวนเรามาซึ่งความจริงไม่ใช่ครับพวกเราครับ การขายสินค้ากับการชวนคนคือหน้าที่ของเรา นะครับแต่การที่เราไปขายสินค้าและชวนคนไม่ได้เป็นเพราะเราขาดทักษะขาดความรู้ในเรื่องราวของสินค้าแผนการตลาดแล้วก็บริษัทของเราจริงไม่จริงครับ ดังนั้นในองค์กร The Pink ของเราจึงต้องมีคอร์สขึ้นมา เราเรียกคอร์สนี้ว่าคอร์สสี่วิชาพัฒนาผู้นำซึ่งคอร์สนี้ส่วนกลางผู้ประสบความสำเร็จขององค์กรเราเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับสี่วิชานี้มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีวิชาสินค้า มีวิชาการแบ่งปันประสบการณ์ในการใช้สินค้า มีวิชาแผนการตลาด แล้วก็มีวิชาการเป็นพิธีกร เรื่องนี้สำคัญมากพวกเราครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลย หลายคนขายสินค้าไม่ได้ชวนคนไม่ได้เป็นเพราะขาดความรู้เรื่องสินค้า ขาดตัวอย่างของคนใช้สินค้า แต่วันนี้ในคอร์สสี่วิชาเรามีครบทั้งหมดเลย นั่นหมายความว่าใครก็ตามแต่ที่เข้าคอร์สนี้ แล้วตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ ออกมาจะสามารถย้อนกลับมาทำวงกลมข้อที่หนึ่งได้จริงและจริงครับ ซึ่งคอร์สสี่วิชานี้นะครับเรากำหนดว่าเราจะจัดเดือนละหนึ่งครั้ง แต่บางคนก็ใจร้อน ดังนั้นเราก็รู้ดีครับ ปัจจุบันนี้ในองค์กรเราจึงมีสภากาแฟทุกเช้าเวลา เจ็ดโมงเช้านะครับถึง แปดโมงครึ่ง ในสภากาแฟของเราก็จะมีในเรื่องราวของคนมีปัญหาสุขภาพมาก่อนหน้านี้ แล้วมาใช้สินค้าของบริษัทเรา แล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไร มีผู้นำมาชี้แนะแนวทาง วิธีการทำธุรกิจเครือข่ายอย่างถูกต้อง ดังนั้นอย่างน้อยใครก็ตามแต่ที่เข้าสภากาแฟทุกๆเช้า ก็จะมั่นใจในคุณภาพของสินค้า และมั่นใจในบริษัทมากขึ้น ก็จะสามารถออกไปทำการแนะนำสินค้าและแนะนำอาชีพให้กับผู้มุ่งหวังของเราได้ นะครับผ่านไปสองวงกลมแล้วครับ วงกลมที่สามเราเรียกกันว่า House Meeting ทำธุรกิจเครือข่าย no house meeting no success สำเร็จไม่ได้ถ้าไม่มีการจัด house meeting การจัด house meeting อาจจะจัดรูปแบบออนไลน์ก็ได้ หรือออฟไลน์ก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละทีมงาน นะครับ House Meeting จะแบ่งออกเป็น House Meeting รายวัน และ House Meeting รายสัปดาห์ House Meeting รายวันเนี่ยทำที่ไหนก็ได้ทำเวลาไหนก็ได้ทำตอนไหนก็ได้ ต่างคนต่างทำ โอเคไหมฮะ ส่วน House Meeting รายสัปดาห์ นะครับ ในแต่ละทีม ในแต่ละตำบล ในแต่ละอำเภอ จะต้องมีการกำหนดนัดหมายกันว่า ทีมเราในตำบลนี้ จะมีการจัด House Meeting กันวันไหนอาจสมมติว่าจัดวันอาทิตย์เวลากี่โมงหกโมงเย็น ดังนั้นในทีมงานของแต่ละคนเวลาหกโมงเย็นก็จะเอาตัวเองมาอยู่ในบรรยากาศของการจัด House Meeting รวมถึงการชวนผู้มุ่งหวัง มารับความรู้จากผู้นำในพื้นที่ นะครับ การจัด House Meeting เนี่ยนะครับครั้งหนึ่งก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง ถ้าวันนี้มีการจัด House Meeting กันต่อเนื่องสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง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  มันก็จะเพิ่มความมั่นใจสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจทำธุรกิจกับตัวเรามากขึ้น เสร็จปุ๊บเดือนละหนึ่งครั้งครับ ส่วนกลางขององค์กร The Pink ที่มีผู้นำที่สามารถบรรยายในส่วนของธุรกิจได้ ก็จะจัดทีมไปช่วยทีมต่างจังหวัด ในการบรรยายในรูปแบบของคำว่า โอ พี พี ตามโรงแรมต่างๆของแต่ละจังหวัดในแต่ละเดือน ในส่วนของ โอ พี พี ขององค์กรเราเนี่ยนะครับ เรากำหนดว่าเราจะจัดให้กับผู้นำในแต่ละพื้นที่นะครับ จังหวัด นะครับหนึ่งจังหวัดนะหนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้ง แต่เราจะไปจัดให้ก็ต่อเมื่อ ในจังหวัดนั้นจะต้องมีการจัด House Meeting สัปดาห์ละหนึ่งครั้งให้เราเห็นอยู่ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเกิดไม่มีงานพื้นฐาน การจัดงานใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน ดังนั้นระบบขององค์กร The Pink จึงต้องมีการกำหนดให้มีการจัด House Meeting ก่อน แล้วถึงจะมีการจัด โอ พี พี นะครับ เสร็จปุ๊บพวกเราเชื่อไหมครับว่าวันนี้หลายๆคนนะครับทำธุรกิจเครือข่ายแล้วตกม้าตาย เป็นเพราะทำสี่ขั้นตอนนี้ ไอ้สี่วงกลมเนี้ย เราเรียกว่าเป็นการแสวงหาการขายสินค้าการชวนคน แต่คนที่ต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย ระดับหลักแสนหลักล้าน ทำแค่สี่วงกลมนี้ไม่ได้ครับ เพราะธุรกิจเครือข่ายจะสำเร็จ จะต้องมีการชวนจะต้องมีการขายสินค้าจะต้องมีการชวนคนจะต้องมีการพัฒนาคนและจะต้องมีการรักษาคน ซึ่งแค่สี่วงกลมอันเนี้ย มันเป็นเพียงแค่แนะนำสินค้า และแนะนำสมาชิกใหม่ แต่มันยังขาดทักษะในการพัฒนาสร้างคนและรักษาคน ดังนั้นเราจึงมีหัวใจหลักขององค์กรเราเป็นวงกลมที่ห้าซึ่งเราเรียกกันว่า ที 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 หรือ Train the Trainer เป็นคอร์สเป็นแคมป์สองวันหนึ่งคืน นะครับสอนให้คนที่อยู่ในคอร์สนี้รู้หน้าที่ของแต่ละบุคคล สถานะ downline ต้องประพฤติตัวอย่างไร สถานะ upline จะต้องประพฤติตัวอย่างไร ฐานะผู้นำของทีมจะต้องมีวิธีการสร้างทีมและรักษาทีมอย่างไรซึ่งทักษะทั้งหมดมันอยู่ในคอร์ส ที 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 นะครับซึ่งหลายๆคนที่ผ่านคอร์ส ที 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 มาก็จะรู้ดีว่ามันสำคัญมากน้อยแค่ไหน ถ้าวันนี้ คุณเข้าคอร์ส ที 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 คุณจะรู้หน้าที่ของแต่ละ แต่แต่ละคนเลย ซึ่งถ้าเกิดวันนี้คุณสามารถพาทีมงานของคุณเข้าคอร์ส ที ที ได้มากแค่ไหน มันก็จะทำให้คุณทำงานเบาลงเพราะทุกคนต่างรู้หน้าที่ของเขากันอยู่แล้วดีไหมครับแบบนี้ครับ อ่านะครับเสร็จปุ๊บ วงกลมวงที่หกครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวงกลมที่สำคัญมากๆก็คือในเรื่องของ Dream แรงบันดาลใจเป้าหมายความฝัน เนื่องจากว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่วันวันหนึ่งเรามักจะเจอกับการปฏิเสธมากกว่าการตอบรับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำโดยที่ไม่มีเป้าหมายความฝันแรงบันดาลใจทุกครั้งที่เราเจอปัญหา เราจะเกิดความรู้สึกท้อแท้เหนื่อยล้าเบื่อหน่ายแล้วก็กลับมาทบทวนใหม่ว่าอาชีพนี้เหมาะกับเราหรือไม่แล้วท้ายที่สุดก็จะเลิกลาจากอาชีพนี้ไปก่อนที่จะประสบความสำเร็จครับ ดังนั้นทุกๆครั้งที่เราเจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆนานา แล้วเรากลับมานั่งถึงดูถึงเป้าหมายว่าเรามาทำอาชีพนี้เป็นเพราะอะไรมันจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจแล้ววันนี้นะครับในส่วนของเป้าหมายแรงบันดาลใจเนี่ยนะครับในส่วนขององค์กรเราก็จะมีการจัดกิจกรรมการไปเที่ยวในประเทศการไปเที่ยวต่างประเทศนะครับซึ่งมันเป็นเป้าหมายย่อยๆ การประสบความสำเร็จในขั้นตอนต่างๆตำแหน่งต่างๆที่ขึ้นรับเข็มประกาศเกียรติคุณมันก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจ พวกเราครับนี่คือระบบหกวงกลมขององค์กร The Pink เรา แล้ววันนี้ระบบเนี้ยไม่ใช่ว่าเข้าครบหกข้อ แล้วคุณจะจบไม่ใช่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ต้องมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ต้องมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปตลอดเวลาเราถึงเรียกระบบของเราว่าหกวงกลมก็คือเดินทางแบบไม่มีที่สิ้นสุดไม่ใช่หกขั้นตอนเพราะหกขั้นตอนทำไมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วมันก็หยุดพอมันหยุดเสร็จปุ๊บมันก็ไม่สำเร็จแต่วันนี้ของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าเราทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆซึ่งผมทำแบบนี้มาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว มันจึงทำให้ผมมีทักษะมีความชำนาญมีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่าย แล้วผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนที่กำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ ถ้าทำตามที่ผมบอกมา คุณจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินล้านในธุรกิจเครือข่ายครับขอบคุณครับ